โอเค สวัสดีทุกคน สวัสดีปีใหม่นะครับ ผมก็วันนี้นะ ผมก็หายจาก คลิปไปนานมากนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างยุ่งๆนะครับ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะ วันนี้ก็ผมจะให้เพื่อนๆมาดูเตียงนอนนะครับ ซึ่งเตียงนอนที่ทำจากไผ่ซางหม่นนะครับ จับทำจากไผ่ซางหม่นเป็นหลักเลยนะครับ ดู อ่า ผมก็จะทดลองนอนคนแรกนะทุกคน โอ้ สุดยอดมากทุกคน นะครับ ก็เตียงนี้นะครับ ก็จะส่งไปที่ เดอะไฉไลออคิด ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็คือเตียงเตียงนี้ก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับ ก็ แปดเก้าวันนะครับ ตัวนี้นะ คือมัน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 ยากตรงที่ว่าการเข้าไม้นะ เพราะว่า อ่าเรามีการเข้าไม้ที่ ที่มีความละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะ อ่า ตอนนี้นะครับ เตียงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อยนะครับทุกคน ดู เก็บหัวไม้เก็บรูทั้งหลายนะ นี่ นี่ดูอาจารย์อ๋อนู่นน่ะ โห อาจารย์อ๋อโคตรเท่อะดู นี่ <laughs> นะครับ นี่คือเตียง เตียงนอนของเรานะ อ่า นะครับ <coughs> นี่เป็นเตียงแบบพรีเมียมนะครับ เข้ารีสอร์ทนะทุกคน มองฝั่งนี้บ้างนะ นี่นะสุดยอดมาก อ่า ครับ นี่นะครับดู จุดนี้นะครับ การเข้าไม้ที่ค่อนข้างจะดูเรียบร้อยนะ แต่ว่างานยังไม่เสร็จดีนะครับทุกคน อ่า นี่เป็นเตียงระดับโรงแรมนะ ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือเก็บอุดรูทั้งหลายนะครับผม อยู่ด้านหน้านะครับ ไม่ใช่ด้านหน้าด้านหัว นี่นะครับ อ่าก็มีราคานิดหนึ่งนะครับผม ตัวนี้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นเลยนะครับ ปลูกไผ่แล้ว ไม่รู้จักหาวิธีการเพิ่มมูลค่าให้กับไผ่นะครับ ต้องดูนะครับทุกคน นี่นะครับ ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ เราเอาไม้ไผ่ใช้ไผ่ซางหม่นเป็นหลัก แล้วก็คานี้เราใช้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ สร้างไผ่นะครับ เป็นสร้างไผ่นะ อ่า วันนี้นะครับก็ เตียงนอนไม้ไผ่เสร็จแล้วนะครับ King Size นะครับทุกคน นี่นะ มูลค่าของไผ่นะครับทุกคนนะ ตัวนี้ราคาหลักหมื่นนะครับ คือไผ่ที่ใช้เป็นไผ่ซางหม่นเป็นหลักนะครับ มีแค่คานที่เป็นไผ่ อ่า ไผ่เลี้ยง ไผ่สร้างไผ่นะ นอกนั้นเป็นไผ่ซางหม่น ขนาดไม้ไผ่ลำไม้ไผ่ประมาณสี่นิ้วกว่าๆนะครับ ก็เตียงนี้หลักหมื่นนะทุกคน นี่นะครับ ไม้ไผ่เราสร้างมูลค่าให้กับไผ่เนาะ แล้วก็อุดหนุน ชุมชนนะครับ ผู้เกษตรกรที่ปลูกไผ่ นะครับ เราก็มาสร้างมูลค่าให้กับ ไม้ไผ่ของเรานะทุกคน นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เตียงนอนเตียงนอนไม้ไผ่ นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ